เฮ้ยแล้วบอกไม่เป็นดูบล็อกแคมป์ดูบล็อกคลิปดิ
ไอเต้ถ้ามึงเจ
เฮ้ย
อไอ้เฮียวีโน่นะมึงลงมาข้างล่างเลย
เฮ้ย แล้วบอกเลยไม่เป็น
เพราะว่าโตกูไม่เก่งต้นเกม
มีลายคลิปไปเพื่อน
รีบไปหลารีบไปแล้วทำคลิปกูเสียเลย
ร้านพ่อร้านแม่มึง
โอเค
มีลายคลิปที่ไกลได้แค่นั้นแหละเฮีย
ได้เสมอกูระดับปอไอ้เหี้ยเหี้ยเอาดิเอาไอ้เหี้ยดิ
สวย เอาเดี๋ยว
เอาเหี้ยดิเอาเหี้ยดิ
ไม่ไหวไหวพ่อไหวแม่มึงอะไม่ไหว
เอาเหี้ยดิ เอาเหี้ยดิมันเวลหนึ่งเองน้อง
มาดิสัตว์ มาดิสัตว์
ไอ้เหี้ย
ขอตีบินทีนึง ขอตีบินทีนึง
ดึงเกียร์ไม่ทันพีท
เว้ยทั้งแม่ง
ดึงเกียร์ไม่ทันนะเพื่อน
ตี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 แค่นี้เลย
โอ้บิน อีกทีนึงบิน
เดี๋ยวเราตัวทองก็ได้พี่
เอ้าเฮียกูชาร์จไปแล้ว
ชั้นล่างไปแล้วชั้นล่างไปแล้ว
ชาร์จล่างไปแล้วชาร์จล่างไปแล้วต้าลองตายต้าลองตาย
โอ้ยก็มึงจะบอกหาแม่มึงไอ้เหี้ย กูจะดึงคีมึงจะบอกหาแม่มึงไอ้สัส
มันโดนกดเลนยังอ่ะไปกูไม่ได้ฟาร์มเลยอ่ะไปเอาไงดีวะเอาไม่ดีไปเอาไม่ดี
บอกกูได้นะถ้าให้กูชนอ่ะ
เยอะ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 
เอาไม่ดีเอา
ไม่รอชนตอนที่มันล็อก
เอาพ่อแม่มึงเอามาตีกูสอง
ได้เออวะ
มึงก็เดินเข้าไปตีมันโง่ๆเลย
ทีกูก็จะตายเลยไอ้เหี้ย
พูดถูกใช่นะครับ
ขอเปลี่ยนเลนได้ป่ะไม่อยากอยู่กับไอ้เหี้ยโง่แล้วไอ้เหี้ย
แล้วก็เดินเดิน
ที่ไปมันโยนจังวะเฮีย
กูตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ไบอะไรอ่ะ
โอ้โหดูมันลุมกูดิเหี้ยแล้วมึงไปไหนเนี่ยมึงยังไม่เดินมาอีกเหรอเนี่ยยันแม่แต่ในเกมมึงเฉิดฉายแน่เพื่อนเชื่อกู
เตะ เตะ เตะ
ไปไป
มันฉายพ่อมันก็โดนกดไม่หยุดเลยมันฆ่าเราตอนไหนก็ได้เว้ย
เตะ เตะ
ทำไมไม่บินเลยอ้่ะ
ไม่ได
เตะ
บนหายบนหาย
อภัสโอ้ ไม่อยากเล่นแล้วว่าตีบินทีนึงเถอะ แพ้เลยไอ้เหี้ย
เตะ
วิธีลาคลิปตัวเหี้ยเนี่ยได้อะ
กลัวจะตายเลยไอ้เหี้ย
ไม่ดึงคิวดึงคลิปคุยอะไรเลยเว้ยเฮียไม่เอาเฮียอะไรสักอย่าง
ไม่ดึงพ่อมึงกูไปดึงกูก็ตายมึงแม่ตาด้วยเหี้ยมันดักอยู่ตรงคีมันไอ้สัตว์ ไอ้เย็นแม่
ขอกดดันเลยดิ โอ้ยไปกูโดนอีกแล้ว
ไม่มีตันพิธีสู้ดิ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 
มาดิ มาดิมาดิ
พิธีสู้ดิ
มาดิ
ดีนายดีนายเอ้ยไบดีนายดิ
ไปไหนกูดิไป
โอ้ย
เอาเลย
อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ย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 
เอามันติป่ะ
เล่นเล่นอะไรดอกเล่น มา
ไอ้ไป
Baby don't hurt me
แล้วตายไซควาย เรียบร้อยอย่าไปว่าเลนมึงเบามึงเวลหนึ่งอะพี่มึงจะเอาเหี้ยอะไรมาเข้าอะ
เฮ้ยงูมาแล้วครับ
ถ้าใครไปเลนบนอะเคยได้คิวยี่พีแน่ๆแล้วตัวหนึ่ง
เอาวะ
เมื่อก่อนมันแรงจังวะ
เวยเลยไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ย
สกิลหนึ่ง
ถ้ามึงรับเต็มมาถ้ามึงเล่นเวทมันก็แรง
ไม่ต้องเล่นนะพัดติกู
อ้าว
กอกูเยอะมากกอกู 15
เฮียนี่เฮียไบตายละเฮียไบโยนนะ
ตายแล้วโยนพ่อมึงอะมึงดูดิเหี้ย
บินดิเหี้ย
กูบอกมึงแล้วเต้
ไม่ไปไม่กดเลยได้กูเลยดิ
อ๋อ
ร้องก็ไม่กดเลนไอ้เหี้ยยัดแม่
ฟาร์มต้องเล่นรวย รวยสุดละ
ไอ้ไปไม่หวานให้กูดินะฟัน
ผีไม่หวานพ่อไม่หวานแม่มึงกันแล้วนะเต็มเลยนะไอ้เหี้ยตรงนั้นนะหวานไม่หวานคนพ่อคนแม่มึงกันแล้วทั้งโลกโจ้งเลยไอ้เหี้ยตรงนั้นน่ะ
โอ้โห
กูว่าจบเกมนี้นะเว้ยแล้วก็ลบดอทเอทิ้งแล้วก็ไปเล่นโมติกเหมือนเดิมยอมหลุดสักหน่อยเหี้ยกูว่าเชื่อกูดิ
เฮ้ยกูโดนแก๊งไปกูโดนแก๊ง
โดนแกล้งแม่มึงไงเด็ก
เชื่อพีมันหมดทั้งเกมเลยยันแม่ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยวอร์ดไม่อยู่ตัวแถวนี้นะเว้ยแม่งไปฟาร์มข้างบนที่มันไม่มีวอร์ดอ่ะมันกดต้องตีนไปละแล้วบอกไม่วอร์ดพ่อมึงอ่ะนี่ไงเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยไป ไป ไปกูไปกูโอ้โหมันเมา
วิ่งไปเลยพีท
ตายไปเหี้ย พิษสู้ดิพิษ
โชคดีพีท
เด็กว้าพยายามมันใหม่เด็กว้าพยายามใหม่เด็กว้าพยายามใหม่
คุยอะไรอ่ะ ยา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 นี่อะไรเล่นลิ้นไปแล้วตายเหี้ย
เอออย่าไปอย่าไปอย่าไปไปฟาร์มที่ ไปฟาร์มไปฟาร์มเลยไปฟาร์มเลยฟาร์มเลย
ไอ้เหี้ยแม่งยันแม่วอร์ดอยู่ตัวนี้เต็มเลยแม่งไปวางไปฟาร์มข้างบนมึงจะไปหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงข้างบนได้เหี้ย
เออท้ายเต้ต้องมานั่งหวานให้ที่น่าเบื่อไม่ซับคุยเลยของแม่งนี่แหละ
ไป ไกลตีนมาไปไกลส้นตีนมาไอ้เหี้ยเย็ดเก้ หน้าหีเล่นเกมอื่นดีกว่ากูว่าแต่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมึงจะไปเล่นหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงอยากเล่นเกมกันแล้วอ่ะ
อุ้ยไอ้กูโดนอีกแล้ว เต้เป็นเวลเยอะกูอีกอะ
โง่ไงควายเหี้ย
ไม่ไปอย่ามาลาดีไป
ร้านอะไรกู skill สองให้มึงเนี่ย น่าเบื่อคนพ่อคนแม่มึงไง
เต้ เสือกเต้เสือกอย่าเสือก
คุยเลยอ่ะเรื่องกูเสือกมันนะ เอาไปคุยแล้วนี่
เยี่ยมโยนเป็นสัตว์นะ ไม่ทำสีทำแต่
โยนพ่อโยนแม่มึงไง มึงนั่นแหละไม่ทำหีทำแต่เลยนอกจากเล่นเหี้ยเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้พี่ทำไรร้านได้มาสักตัวมันอ่ะเดินตามตูดเขาต่อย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 ไม่ได้เหี้ยเลยเลยมั้งไหนเหยียดแม่
ไปพีท
แล้วกูบอกอะไรต่อเดี๋ยว
พี่กลับมาพี่กลับมาฟาร์ม
โอ้ยเต้เต้กูโดนแก๊งเต้กูโดนแก๊ง
ยังไม่โดนเหี้ยแม่งโวยวายไปเรื่อยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้กะหรี่เนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ไฟมันไม่ปักหวานแล้วเต้มันมืดมากเลยแบบ
มันไม่มีหวานไอ้เหี้ยมึงดูที่ศูนย์ครั้งเลยยันแม่ ไม่มีสักอันแล้วไอ้เหี้ย เมื่อกูซื้อหีก็ดออะไรไอ้สัตว์ไอ้ยันแม่
อ๋อ
พี่ทำอะไรของมึงไง
โอ้
โอ้ยได้คิวได้คิวนะได้คิวนะ
โอ้ ยได้คิวได้คิวนะได้คิวนะมา
ได้คิวนะ 800
คิว
แล้วหนึ่งนะ
นะ
ได้คิวได้ไหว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 ชิวไหวชิว
800 นะไอพีได้ 800นะ เรียบร้อยตายแล้วตายอีกหนึ่ง
เอ้ยยี่ใบโยนยี่ใบโยนแล้วก็บอกแล้ว ไอ้ใบโยนมากนะ
โยนพ่อโยนแม่มึงไงเหี้ย ไปเคมีสวน
ตีไปพิษ ตีมัน
สวย
ไม่มีโซ่ไอ้เหี้ย
พีษตีมัน ตี
เอาเดเตียวอันเอ้ยนี่ sniper ใหม่ไงเหี้ยน่าเบื่อว่ะ
ไม่มึงสู้ได้มึงออกไอ้ตีไกลก็เก่งเลยไอ้เหี้ย
ตัดไปเพื่อน love
เดี๋ยวกูไปช่วยคุกข้าวเปล่า
อย่าเสือกไม่ต้องมาหรอกอยู่นั่นแหละข้างบนนั่นแหละดีได้เหี้ย
อย่าเสือก
ต้องเสือก ต้องเสือก ไม่ต้องเสือก
โอ้ยคมนะอันนี้คมนะ
เฮ้ยผม
อันนี้คมนะอันนี้คมมาก
เอ้ย รีบอัพจังอะ
อ้าวกูกดผิดเฮีย
แพ้ละแพ้ละอันนี้แพ้ละ
โอ้แพ้
โอ
แพ้ละแพ้ละแพ้ละ
้
ไอ้เหี้ยผีมันของกูไงมันลวนเลยดิ
ชนะชนะชนะ
ไม่เกี่ยวไม่
เฮีย ถ้าแค่นี้ไม่โดนนะมึงออกเกมได้เลยเฮียกูยอมโดนแบนให้มึงก็ได้สัตว์
เอ๊ะไม่มีตัวไหนตายไอ้เหี้ย
มัน
ผม
ใช่ไหม
ยืนแต่ไม่สนใจ
มาไม่มี
มึงมาพ่อว่าไงจะ
มันยืนแต่ไม่สนใจ
ไอ้ไบ
ได้
มันดูมันยืน
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ให้ต้ามันรวบ
มันดูมันยืน มันยืนแต่ไม่
ไอพีทุก
ไม่ยอมรวบไม่ยอมรวบ
สนใจอะไรเลยอ่ะไอ้
อ๋อ
ไอพีทุกดิคุกดิคุกดิคุกดิ
เหี้ยมัน
คม
ไอ้เหี้ยเดียว
นั่นแหละผม
เต้ตัน
จะตายสวยเพื่อน
โอ้ไม่มันเป็นตัวสเต็งอะ
โอ้โหไอควายโง่ไอพี่พวกว่าทำเหี้ยอะไร
เอ้ยไบเดินไปนี่ไบเดินไปตรงนู้นไบ
จัดไปจัดไปจัด
เออกูโดนติ๊บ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 
ไอพี่ไฟเปอร์ ไปเลยพี่ไปไฟเปอร์
10 วิไม่ตัน
ไอพี่ทำไรอะ
เอาตากูมีฮุกตากูมีฮุกตากูมีฮุก
ได้สักตัวสักตัวไอ้มันเรารุนไปแล้วพัด
เอ้าเป็นบาวตี้เรารูนไป
สวยพีท
โอ้ แล้วพัดมันจะมองข้างบนนี่กูกดในเกมมันโง่อย่างไรเหี้ยเกมเนี่ย
ไหว
สวยพีท เอาคลิปตีไกลให้ได้อุ้ยอุ้ย
อ้าวกูลืมดึงคลิปไว้นะพัดว่ะโทษทีเพื่อน
จะตาย
ดึงแล้วกูดึงแล้ว
เต้มึงตายแล้วว่ะลาก่อน
มึงอย่าให้มันดึงตรงนี้อย่าให้มันดึงแล้ว
ตายมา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 ตาย เอามาดิพิษ ตดเมนไหมตดใส่มันตดใส่มัน ตดไปตดไปสวยเดินไปเดินตามไป นั่นแหละเอา
สวยไบ
ห้าว
Butcher
เก่งมากไบเก่งมากไบ
หี ห้าวหีนี่มึงไปไกลไป
เอา sniper ต่อไม่สนอะตดไล่ไปเลยพิษโอเคปะ
ดึงดึงดึงตีตีตี
สวย
ตีสู้ไปเลยตีสู้ไปเลยกด E แล้วก็ฮิว
เอาเนี่ยพี่เอาเนี่ยเอาเฮียเนี่ยเอาเฮียโยนคลิป
สู้ไปเลย อย่าไปกลัว ตัวมึง
เฮ้ยพีท
ไปขอเต้
ตายซะไอ้ควาย
อย่าห้าวหีนะมันมากนะมึงไอสัตว์
สวยพีท 26บาทพีทขอคลิปตัวหนึ่ง อุ้ยขม
เต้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 
เอาไล่ไปเลยไล่ไปไล่ไปเลยพีทไล่ไปเลย
ผมมากไป
เออมันก็แบกได้ว่ะพีทเพื่อน love
ทีอย่างเงี้ยไอเต้ไม่ปากหวานไม่บ่นเดี๋ยวบ่นดิเฮีย
มามัน
กู
ไม่รอ
นี่ไง
แก๊งกับเต้อย่างกูแก๊งกูโหกดอยู่กับเต้มึงเห็นคิวไหมไอ้โง่4-0เลยควาย
ตั้งมาเจ้ามึง โหเฮียไม่ทันหน่อยอย่างเงี้ย ตาตายอุ้ยตัวสวย
ฮิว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 สวย
โหวิ่งไม่ทัน สวยต้าดีมาก ตายซะไอ้ควาย
ตีตีตีเก่งมากไป
เหี้ยหนังหมามาก หนังหมาแบบ ไม่มีหมาตัวไหนที่จะเหี้ยอะไรขนาด
อะไรออกใจเย็นเพื่อน
โง่กูแม่นมาเต้มึงตอบเฮ้ยเต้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 
ไปพิษ ตดมันตดใส่มันตดใส่มันสวย ไล่ไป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  เออตีมัน
เอ้ยไบขอไปหกดิออกไปดิออกไปดิออกไปก่อน
เอา
ได้
เออ โอ้โหม
เก่งมากไบ
สวัสดีครับ
ตี
โอ้ไม่มีดัดวะ
โยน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 เอ้ยไม่ได้นี่หว่า
ไม่มีดัดไม่มีดัดไม่มีดัดโอ้โหม
ไม่มีดันไม่มีดันดันโอ้ย
ผม
เจ็ดแม่นี่มันมือเจ็ดดีกว่าเฮีย
ตาเอาเยอะดิตาเอาเยอะสลาดิตา
เอ้ยพีทไปพีทไปฆ่ามันดิพีท
สาระคือกู
สลาด้าสลาด้าไอพีทไปเลยไล่มันกัดมันกัดมันพีทอย่าให้มันไล่ตา
ล่อมาทางนี้ล่อมาทางนี้ดิต้าโอ้โห
บอกทั้งมานานแล้วนะพัด พัดก็ออกมานานนะ
อ่ะออกมานะออกมานะ
อุ้ย
นะมันวิ่งไปนี่ละวิ่งไปนี่ละแถวมึงอะพีท
พี่เราได้เพชร
จะเอ๋ตัวเอง
สวย
เฮ้ยตาโคตรได้หีนะ ตาโคตรได้หีนะกูบอกก่อนนะ
เล่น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 
เอ อ
เล่นเล่นลากไอเด็กสัตว์เลย
โอ้ยเจ้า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 
เอา sniper สวย
ดัดดัดกดดัดดิ
ไม่มีดัดไม่มีดัดสวย
กดแล้วกดแล้วกดแล้วใจเย็นเพื่อน
เดินหน่อยเดินหน่อยโอ้ยมองไม่เห็นวะ เข้าประตูเข้าประตูครับ ใช่ปะ ไม่แน่ใจวะ
เอาหายไปแล้วไอ้เหี้ยโดนจูนี่ไปโอ้โหไอ้ควายปะวะ
วิ่งโคตรเร็วเลยสัตว์
ที่ไปอย่างควายอ่ะ
ควายพ่อกูเดินสโลว์เย็ดแม่มันดึงขากูอยู่ไหนเฮีย แล้วมึงไม่คุกไม่ไงโง่มีคุกก็ได้เฮีย
โอ้ยไปพีทถอย
โอ้เต้โอ้โห
สิวางหมดเลยวางหมดเลยห้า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 ตัวห้าตัวห้าตัว
อะไรเนี่ย ไบร์ททำอะไรสักอย่างดิ
มาหมดเลย โอ้มิด ตีมิด เหลือเชื่อใช่ไหม
เหลือเชื่อสัตว์อ่ะยังมิดอีกนะยัดแม่ไอ้พีทมึงก็เดินหนีตุกตูดเลยไอ้เด็กเหี้ย ไอ้หน้าหี มึงอะหนีตัวแรกเลยไอ้ควาย ทำอะไรสักอย่างนี้แต่ตัวเองยัดแม่วิ่งปืนเลยเหี้ย
มาช่วยกูด้วยนะมาช่วยกูด้วยมาช่วยกูด้วย
ลองฮุกมาลองฮุกมาลองฮุกมา
ได้ไปรักได้
มันไปหมดเลยไอ้เฮีย
เสมอได้เสมอ
ได้เลยไม่คุกสักตัวได้ทุกที่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาดิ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 โอ้โหมึงเอามาหาไม่ทำไง
ไม่ใช่กู
เออสวย
พี่เบลตี้
สวยแม่มึงอ่ะ
มาให้นภัสได้นะ อะไรก็กูให้นภัสได้ทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยบ้าเปล่าวะไอ้เหี้ยความตายสี่กูไอ้เต้ตายคุ้มซะที่โอม
ได้ ผมพ่อมึงกูว่าตายเหมือนมันแหละไอ้เหี้ยผีทำแตกเดิน
เหี้ย ก็มึงโง่ไงควายดันกลางไปเลยโง่
ก็มึงเดินหนีกูเป็นไก่เลยไอ้เหี้ยบอกคุกสักตัวดิไม่คุกสักทีเหี้ย
ใครอยู่ก็อยู่เออไอ้เหี้ย
ขอมานาหน่อยขอมานาหน่อย
เอากดไปแล้วโอ้
เอ้ยไป
เออนะพัดโดน
เอาเร็ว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 
3 วิมีไอ้นี่โดดบิงเออ
สวย
เอา
สวยไม่ไหลเด็กเหี้ย
เอ้ยมีด
เฮ้ยมิติแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ตาย
แพ้เลยเฮีย
เอาดิไปดิไอ้เหี้ยนำดิ
มาเชื่อเดินให้หน่อย
ไหนนำไปดิกูเชื่อนำสักอย่างดิกูเชื่อ
มาเว้ง
เดินดิเดินดิมึงเดิน
กูปิด
หายตัวหายตัว
หลังป้อมเลยน่ะ
แล้วเปลี่ยนไปแล้ว
หายตัว หายตัวบอลตี้บอลตี้บอลตี้
ปิดอะไรอ่ะ
ให้ตือ
วอลล็อกวอลล็อกวอลล็อกได้ปะวอลล็อกได้ปะวอลล็อกได้ปะไปมา
ให้ตือ วอลหลอกได้วอลหลอกได้วอลหลอกได้
ช่วยนภัสหน่อย
ตาหลบตาหลบตาหลบกูจะเกิด
โดนไปดิปลาไม้อะ อีกทีเอ้ย
ไอ้เต้
หยุด
พีทไม่อยู่นะพีทมันฟาร์มอะ
ลองดูป่ะ
ตาก็เปิด
พีทไม่อยู่นะ
ประกันป้อมเพื่อน
ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งหายตัวไอ้เหี้ย อ๋อเจอกันกูตายละ
โอ้กูตายแล้วไอ้เหี้ย
เอาปะ เฮ้ย โอ้โหโคตรน่าเกลียดอะ โอ้โหเหี้ย
โอ้ยใบโยนไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
ไม่ใช่เฮียไบไอ้ เฮียต้าไอ้สัตว์
เออก็น่าเกลียดเลยว่ะที่ทำไม
ไอ้ตาย
skill
ทำตัวอย่างงี้วะ
มึงหาให้มันถูกคนหน่อยดิเจ็ดแม่ไอ้เหี้ยน่า
โง่ไอ้เหี้ยไม่อยู่ข่วยไม่ทำเหี้ยอะไรเลยปัญญาอ่อนนะเปล่าไอ้สัส
ไม่ทำพ่อทำแม่ไว้สัญญา ควาย กูไปโยนไล่เกียร์ไม่สนใจละไปละ
ไปไปไป
ไปกูจะ report มึงไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัส
ก็ report ไปดิก็ report ไปดิกูโดน12 เกมมามันไม่มีเหี้ยแย่กว่านี้แล้วแหละไอ้สัตว์
พันละพัน
เต้ว่าไหวเหรอวะ
มันเยอะนะเว้ยจะเอาเหรอเอาดิปะ
ไอ้ไบร์ททำอะไรหน่อยดีไบร์ทอุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดมากอุ้ย
อ้าวกูเจอ
อุ้ยเกิดมาอุ้ยเอาดิเอาดิไบร์ทมึงจะเดินไปอ่านพ่อมึงเหรอ
เอาอยู่ยัดแม่กูต้องตีไกลๆตัวกูไอ้
อุ้ย
นัด
กูดับไปแล้ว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 เอาเร็วเลย
โง่
ผม
ลัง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 ลอง
ตัวกูมันต้องตีไกลๆมึงให้กูไปตีใกล้มันจะแรงหีแรงแตดอะไรไอ้เด็กเหี้ย
เอาไปนะครับ
ไหวกูมาแล้วกูมาแล้ว
เช็ค ดัดดิเอ้ยเช็ควอร์ดดิมันมีวอร์ดอยู่
มีแกละแกละ อ๋อกูโดน กูดัดให้ <laughs>
เวง
สวย
คมคมคม เอาโอเกอร์ก่อน
สวยพีทกัดดีกดดันนะพีทอย่าลืม สวย อ๋อ
โอ้ยกูจะตายเต้
slow slow มากกด stick พีท stick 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 ฮุกมันฮุกมันฮุกมันสวย
กูบอกแล้วเต้ยี่ถ้าเป็นบูชเชอร์เอาให้แน่
เป็นเอ็ด
โอ้ยเฮียมันแท็กกูเงี้ย
เก่งไอ้ศาสตร์เจ็ดแม่
อุ้ย
ตายไป ต้องเล่น
มีใครว่าบนปะมีใครว่าบนปะ
มีกูมี warp บนมี warp บนปะ
มี
ไปหมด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 
เอาเดี๋ยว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 พาเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปขม
โอ้ยไม่มีตัน กูเดา เฮ้ยกูโยกลับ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  help help help
พี่ฮุกดิพี่ฮุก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 
help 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 help
โอ้โหเป็นไงไอ้เหี้ยแบบอย่างนั้น
ช่วยด้วยโอ้โห
ผม
เหี้ยโอเกอร์อากานิม
เอ้าเลยเอ้าไม่มีใครช่วยเต้เลยเหรอ
เดินผ่านกูหมดเลยเฮียไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
เลย
รอก่อนนะพัดรอก่อนรอก่อนรอก่อน
โอ้โห
พี่กัดดิพี่
เฮ้ยกลับมาพิษสวย
ไหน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 
โอ้โหโดนติ
อุ้ยเฮียชิบหายแล้ว
ตีให้กูตีให้กูตีให้เตี๋ย
สวยพัด โอ้สวยพีท เอาดิโดนไม้ไปดิ
ยืนหาพ่อมึงเหรอไอ้สันมาดิ
เฮ้ยกูโยนพีทโยนใครไปวะ กูโยนไม่กลับไปอ๋อกูตาย โดนคูณ4ไอ้เหี้ยพี่ก็โดนไปกูเล่นซะ
โอ้ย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 ไม่ได้เดินเลย
ไม่ได้เล่นเนี่ย
กูไม่ได้เดินเลยไอ้พัด
โอ้ยพัดต่อยมาได้ไหมเพื่อน
ว่าตายแล้วว่าตายแล้วอุ้ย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 
เสียบดิเสียบดิจิ้มจิ้มดิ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  โหด
อุ้ยอุ้ย
โอ
มากนะมันโหดมากนะมัน
อุ้ยอุ้
้ยเจ็บแม่
โหดมาก
ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย เฮีย
แต่หนึ่งนะ
อะไร
กูตายเลยแม่ไม่น่าเข้าไปเลยเฮีย
อะไร
เฮ้ย sniper อยู่แถวนี้เฮียเอาปะ
อ๋อนี่เหรอ
สวัสดีครับเออ
มีอันหนึ่งอะนะ
อ๋อ BKB เจอกันทุกคน
อ๋อชิต
โอ้ ulti แล้ววะอย่างนี้ดีเหรอเนี่ย
เอาไอ้ต้าไปไหนอ่ะ
ไม่อย่างนี้ดีแล้วอย่างนี้ดีแล้วโดน
เอ้า
ulti
มึงเข้าไปทำไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ ฮะไม่เข้าใจ ว่า
ตาตาไอ้เหี้ยนี่มา
อ๋อไปไหนอะ
เอ้าทำไมมันค้างอ่ะ
ไอ้ชะต้า
ยิงหาพ่อมึงมาดิโอ้ย
อ๋อนี่ไง
sniper โยน sniper
กระจง
มาดิ
ไปโยน sniper ไป
มาดิ
กระจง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 
จะจงอะไรของมึงวะไบ
ข้าวหีมึงอ่ะ จริงๆเรือนึง
อุ้ยโดนล้านไปดิพาร์ทโดนแบบล้านแบบตึงๆอ่ะ
ปาร์ตี้อยู่นี่ปาร์ตี้อยู่นี่
ไม่สนกูไม่หิวคิวกว่าป้อมกว่าป้อมกว่าป้อม
เฮ้ย
ไอ้จีจีมันงงป่ะจีจีมันงงป่ะให้มันเราป้อมเราระเบิดอะเอาป่ะ
อย่าไม่เอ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 า
ไอ้เหี้ยไป
แอร์นะแอร์นะ
อ๋อ
เออนะ
เออนะร้องนะร้องนะ
เปิดกำแพงไปแล้วนะเปิดกำแพงไปแล้วนะ พี่เข้าไปดิ
ไอ้ทำตัวน่าหีอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำตัวตายนะตายนะ อย่างโง่
นี่กระจงกระจงกระจง
กระจงกระจงกระจง
ตาย ตาย
โอ้ยกระจงโดนเด็ด
แม่งเสือกออกมูลชาดเนี่ยไม่ออกฟอตาไป
โอ้ย
ตาย
กระจงโดนเด็ดกระจงโดนเด็ด กระจงจะบ้าเลยกระจง ไอ้ผีมันจะเข้าไปตายหาพ่อมึงไงสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเต้โดนต้าโดนต้ากูช่วยแล้วต้ากูกระจงมึงดูกูตีดิ โอ้ยจะแม่มาดิคุยเลย
ตีอีกไปตีอีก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 
คุยเลยไม่สนใจอะไรนั้นอ่ะเอ้ย
ไปหลัง
ห้าวเฮียอะไรอ่ะ
ตีมันตีมัน
ไปดิ
ตีอีกตีไปตีตีตีอย่างเดียว
อย่าห้าวเฮียอะไรจะแม่
ตีอีกตีอีกไปตีไม่สนใจตีตี
ยืนสู้ผัว
ตี sniper
เฮ้ย sniper sniper ดีกว่า
พ่อมึงกับคุณสี่
มันเป็น hard มันออก hard ตา มันออก
พ่อมึง
hard อีกรอบนึง
ตายเออ
ห้าวไอ้สัตว์นี่
ไอ้ฮุกมาทำไมตัวเนี้ย ฮุกมาทำเฮียอะไรคีบอ่ะ ดูนะครับมันตีดิเฮีย
พิษเยอะให้กูพิษ
โอ้ยกูเดินหนืด
พิษให้กู
เอามาเข้าไปดิ
พิษให้กูพิษให้กู นั่นแหละเข้าไป
วัดวัด
ไอ้เต้
มา
เต้มึงมาทำไม
เออ เออ ไอ้เต้โยนนะไอ้พัดกูมาช่วยแล้วเพื่อนกระจงกระจงมา
เออเออเออ
อุ้ย
คุยสิ
ผมมาดิผมมาดิผมมาดิ หอม
หอม
ผมหอม
ไปไหนแล้วชาย
เออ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 
เฮ้ยกระจง triple kill นะ กระจง triple kill นะบอกก่อน ไอ้เต้ยา เต้เลย โคตรเหี้ยเลย ไอ้พี่เราอีกแล้วพี่เราอีกแล้ว
เข้าไปตายคน
เฮ้ยเอาฝอนะเอาฝอนะ
เพราะไอพีเอนี่มันไม่ได้รอดักฆ่ากูอยู่ใช่ปะ
ไอ้เฮียมันไปจริงพี่
เซนกูดีปะ